ไปเที่ยวทะเลกันดีกว่า คลิปนี้ชิวๆจะพาเที่ยวหัวหิน เมืองตากอากาศใกล้กรุงสุดฮิป พร้อมแล้วเก็บกระเป๋าตามเรามาเลย มาพูดถึงที่เที่ยวกันเลยดีกว่า มาหัวหินก็ต้องไปชายหาดกัน ที่แรกที่ชิวๆอยากให้แวะก็คือชายหาดหัวหิน อยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟแล้วก็ตลาดโต้รุ่งหัวหิน อันเสมือนเป็นจุดแลนด์มาร์คของที่นี่ กิจกรรมเด่นของหาดนี้ต้องยกให้กับการขี่ม้าชมชายหาดเลยฮะ จัดว่าเป็นเอกลักษณ์สุดๆ ส่วนถ้าใครมาด้วยรถไฟ ควรเริ่มด้วยการหามุมถ่ายภาพเก๋ๆที่สถานีรถไฟหัวหินก่อนเลยครับ เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยสวยเก๋วินเทจมากๆ ต้องหาโอกาสแชะภาพไว้เป็นที่ระลึกสักหน่อย และถ้าพูดถึงเรื่องอาหารการกินและแหล่งช้อปปิ้งของหัวหิน ถ้าหากเป็นยามค่ำคืนก็ต้องแวะมากันที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินเลยครับ สตรีทฟู้ดเจ้าเด็ดเนี่ยเต็มไปหมด ถึงคิวคนที่ชอบเล่นน้ำกันบ้าง ห้ามพลาดสวนน้ำวานานาวาเลยฮะ เครื่องเล่นของเขาเนี่ยดีจริงได้มาตรฐาน แถมถ้าใครพักที่ฮอลิเดย์อินหัวหินที่อยู่ติดกับสวนน้ำก็จะมีสิทธิ์เข้าสวนน้ำได้ทันที อีกทั้งที่โรงแรมนี้ยังมีวานานาวาสกายบาร์เป็น rooftop สุดหรูที่มีจุดชมวิวลอยฟ้าพื้นกระจก วิวเนี่ยชิวๆบอกได้คำเดียวว่าปังมาก แล้วก็ถ่ายรูปออกมาสวยสุดๆฮะ ขยับมาไกลอีกนิดก็จะเป็นโซนของหาดเขาตะเกียบ หรืออีกชื่อหนึ่งคือหาดหัวดอนนั่นเอง เป็นพิกัดสุดชิลที่เหมาะกับคนที่ชอบเที่ยวทะเลแบบสงบเป็นส่วนตัว โซนนี้เป็นอีกจุดที่มีที่พักสวยๆให้เช็คอิน แล้วก็ใกล้ๆกันก็ยังมีอีกจุดที่น่าแวะก็คือสวนสนปฏิพัฒน์เป็นหาดสวยที่ร่มรื่นไปด้วยทิวสนอันเขียวขจี เหมาะกับการมานั่งรับลมทะเลแล้วก็ลงเล่นน้ำฮะ หัวหินเนี่ยใกล้นิดเดียว ขับรถแค่ประมาณ สาม ชั่วโมงก็ถึงแล้วครับ แถมใครไม่มีรถส่วนตัวก็มาเที่ยวหัวหินได้ง่ายๆด้วยรถไฟและรถตู้สาธารณะสำหรับรถไฟ สามารถขึ้นขบวนธรรมดา สองหกหนึ่ง กรุงเทพหัวหิน หรือว่าขบวนธรรมดา สองห้าห้า ธนบุรีหลังสวน มาลงที่สถานีรถไฟหัวหิน แล้วต่อสองแถวหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวได้เลย ส่วนใครอยากขึ้นรถตู้ขึ้นได้ทั้งจากหมอชิด ปิ่นเกล้า เอกมัย แล้วก็รังสิตครับ ชิวๆเคยขึ้นที่หมอชิดนะฮะ ซื้อตั๋วได้ที่อาคารดี ราคาประมาณร้อยกว่าบาท ปลายทางรถตู้ก็จะจอดแถวหอนาฬิกา โซนตลาดโต้รุ่งหัวหินเลยฮะ ไม่ก็มาลงแถวห้างมาร์เก็ตวิลเลจได้ด้วย มีท่ารถให้ขึ้นไปเที่ยวต่อได้ง่ายๆเช่นกันครับ สุดท้ายถ้าใครมีคำถาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับการท่องเที่ยว สามารถทักมาถามชิวๆได้ทุกช่องทางของชิลไปไหนเลยนะครับ